แทนแทน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่วัดมหาธาตุ ไปเดี๋ยวไปชมกันข้างใน
ไปครับ
ทางนี้ทางนี้
เหมือนวันนี้จะมีงานอบรม เหมือนอบรมพระอะไรสักอย่างนี้นะครับ
หนูก็เลย
ต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนครับ
ค่ะ แต่ว่าถ้าไม่มาเข้าไปไหว้ไม่น่าจะได้ใช่ไหมคะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะก็เดี๋ยว ค่ะ
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
ต้นสีมหาโพธิ์
ครับ
ค่ะแม่ ตรงนี้จะเป็นพระสารีริกธาตุป่ะ
อืมพระธาตุ
ตรงนี้
พระธาตุ 28 พระองค์
แล้วก็
พระพุทธเจ้า28พระองค์
ตรงนี้จะเป็นโบสถ์ ตรงนี้จะเป็นพระวิหาร ตรงนี้ตรงจะเป็นโบสถ์จะมีพระศรีสรรเพชญ ตรงนี้เป็นพระวิหารก็จะมีหลวงพ่อหิน อยู่ฝั่งนี้
ต่อไปไปที่ไหนครับ
นี่ ฝั่งนี้ตามที่ แม่ชีท่านแนะนำก็คือให้เข้าทางด้านหลัง ซึ่งเราจะไปตามหาด้านหลังก่อน นี่ไหมน่าจะฝั่งนี้ด้านหลัง โอเคไปเดี๋ยวขึ้นไปกราบพระกันนะคะ อ๋อเข้าไม่ได้ ไม่เป็นไร
วันนี้ที่วัดมีอบรมสงฆ์ก็เลยได้แต่เก็บภาพด้านหลังองค์พระมาให้ชมนะคะ
ตรงนี้เป็น พระศรีสรรเพชญ น่าจะไปเข้าตรงฝั่งนู้นเหมือนเดิม อ๋อนี่ไงนี่ไงไหว้ด้านหน้าก่อน
เมื่อเข้ามาภายในวิหารก็มาพบกับพระเจ้าห้าพระองค์นะคะ มาขอพรกันต่อได้เลยค่ะ ถัดมาด้านซ้ายมือก็จะมี หลวงพ่อหินค่ะ แล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะคะ ภายในวิหารก็มีองค์หล่อของสมเด็จเฮง ให้ขอพรด้านในได้เลยนะคะ หรือใครที่ต้องการจะออกไปขอพรที่สมเด็จเฮงด้านนอกก็ได้เหมือนกันค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวจุดต่อไปก็จะเป็น จากที่แม่ชีท่านแนะนำ ก็จะเป็นโซนตรงที่มี สมเด็จเฮงแล้วก็จะมี ต้นโพ ที่ได้มาจากศรีลังกาเลยนะต้นมหาโพธิ์
ส่วนในวัดก็จะมีโรงเรียนด้วยนะ
ใช่ใช่ โพลังกา
อืมโรงทาน
อ่ะเราต้องเข้าตรงนี้ทำไม ตรงนี้ตรงนี้
นี่ครับ อันนี้โพลังกาห้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมก็จะมีพระศรีมหาโพธิ์ หลวงพ่อนาคในวิหาร แล้วก็จะมีรูปหล่อสมเด็จพระวันนรัตน์เฮงนะครับ นะฮะ พระศรีมหาโพธิ์ปลูกในพุทธศักราช 2361 นะครับ ไปเราไปกันต่อครับคุณสุ ไปไหนต่อครับคุณสุ
ไปไหว้สมเด็จเฮง
ครับคุณสุ พอเข้ามาแล้วรู้สึกเป็นยังไงครับคุณสุ
ลมดีมาก มีลมตลอด
นั่งได้ก็แบบว่าไปนั่งแล้วก็กลับ
นี่ใช่ไหม นี่
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เก่า มีมาสุขุมวิทอ่ะ ใช่ผมเรียนรามสอง ที่รามสองดูเสาร์อาทิตย์
เป็นแบบนี้ใช่ไหม
อืม นี่แดงๆเนื้อสำริดเหรอ
มีแต่ชอบองค์ลอยแบบนี้ทำไมชอบพระองค์ลอยเป็นคนชอบพระองค์ลอยมากเลย
ตามขั้นตอนไงผมนี่มาเรียนตอนหลังนะ
อันนี้พระอุปคุต
ใช่
ถ้ามาเรียนหมดแล้ว
ต่อไปเราจะไปไหว้หลวงพ่อนาคกันนะครับ เชิญด้านในครับ ท่านผู้ชม
ตรงนี้เขาเรียกว่า วิหารน้อย ตรงนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะมาไหว้ก็คืออยู่ตรงด้านหน้าของวัดเลย วันนี้เราก็มีโอกาสได้มาไหว้ วัดมหาธาตุระหว่างที่มานี่เราก็ได้มาไหว้อะไรมั่งนะ ตั้งแต่แรกเข้ามาเลย
ลืม
โอ้โหเยอะมาก เอาจริงๆ คือการมากราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เนี่ยคือเยอะมากจริงๆ ตามสายมูที่เขาแนะนำมาที่นี่ก็จะไหว้ขอพรเรื่องการเงิน เรื่องการงาน โชคลาภ แล้วก็ปัญหาอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ย ที่ติดขัดอยู่ แล้วก็ที่สำคัญเลยที่นี่จะมีสมเด็จเฮงเนาะ มีสมเด็จเฮง มีหลวงพ่อหิน มีพระธาตุ จำอะไรได้บ้างเนี่ย <laughs> มีพระธาตุมีอะไรอีก
มีวัด วัด โพศรีลังกาวัดโพศรีลังกา
ไม่ใช่วัดโพ
พระโพอะไรนะพระโพอะไรนะต้นโพอ่ะ
มหาโพธิ์
เออมหาโพ
ต้นมหาโพธิ์
ศรีลังกา
มีต้นมหาโพธิ์ด้วย
มีอายุ 200กว่าปีนะ205ปี
205 ปีเหรอ
อ่า
ใช่ไหม
ปลูกตั้งแต่ปีพศ 2361
โอ้จำแม่นจำแม่น
เก่งมาก
<laughs> เนาะ อันนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่น่าสนใจทีนี้ตำแหน่งของวัดอยู่ที่ไหน
อยู่ตรงข้ามกับ สนามหลวงนะ ตรงถนน
ถนนอะไรเอา
ถนนอะไรวะ ไม่รู้
ถนนอะไร อ๋อโอเค ถนนพระจันทร์
ถนนพระจันทร์
จริงๆ วัดมหาธาตุอยู่ตรงถนนพระจันทร์ อยู่ตรงข้ามกับสนามหลวง ก็ถ้าเกิดใครที่ มีโอกาสได้มากราบไหว้พระแก้วอะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยก็จะเป็น
อีกวัดที่แนะนำนะ
อีกวัดที่แนะนำใครที่เอารถมาจะไปจอดที่ท่ามหาราชก็ได้ หรือจะมาจอดในวัดก็ได้ ในวัดก็มีที่จอดรถแต่ค่อนข้างรถค่อนข้างจะเยอะนิดนึง หาที่จอดรถยาก ก็ถ้าใครสะดวกก็ขับรถขึ้นไปจอดบนท่ามหาราช ก็จะเสียชั่วโมงละ40 บาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็เดินข้ามถนนมาก็เข้าวัดได้เลย หาไม่ยาก โอเค
โอเค
งั้นคราวหน้าเราจะพาไปที่ไหนอีก เดี๋ยวคอยติดตามชมนะ บ๊ายบาย